ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ป้านะอาพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับผมที่ติดตามลาวเอ็กซ์ตร้า hd สามัคคีสตาร์นะครับเออส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ กาใครตามเลขสี่ทิศก็มานะครับนะเป็นตัวที่ขีดเส้นอยู่นะครับก็คือ ห้าเจ็ด เออแล้วก็ ในชุดตารางชุดเจาะ ตารางก็สี่ตัวห้าตัวไปเลย <laughs> เออ นะครับ เสียดายไปเปลี่ยนใจในตารางนะเลขศูนย์กับเลขสอง <laughs> ศูนย์มา ล่างชุดหกตัวหรือเปล่าศูนย์เจ็ด เมื่อวานก็ตัวเจาะนะครับเข้า เจ็ดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะครับเนาะ ประมาณนี้ส่วนลาวนี่มีอะไรที่มาบ้างนะครับลาวเอ็กซ์ตร้าเช้านะครับ ช่วงเช้าต่อจากสันติภาพ เอ่อเอ็กซ์ตร้าเมื่อวานนะครับเจ็ดสามหกเจ็ดสองผมเน้นเจ็ดนะเมื่อวานโอ้โหเจ็ดมาดี ตั้งแต่เอ็กซ์ตร้าแล้วนะครับ เจ็ดบนเจ็ดล่างนะแต่ว่าตัวเจาะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ เออข้ามเจ็ดสามนะครับเจ็ดหนึ่งก็ได้โอ้ยังจะมาหกเจ็ดสอง <laughs> นะเฮ้ยเอ็กซ์ตร้าเสียดาย เออ ช่วงหลังหลังจากที่เจาะยากหลังๆมานี่เจาะ ง่ายอยู่นะ เจ็ดสามหกเจ็ดสองเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับเอ็กซ์ตร้า ข้ามไปนะครับ ส่วน hd เอ่อ hd เมื่อวานหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกหกอันนี้ยอม หลุดส่วนสามัคคีนี่ก็ยังเสียดายเหมือนกัน ว่าแล้วว่าแล้วเจาะเกิน <laughs> อ่า มาอะไรสามัคคีเมื่อวาน สองหก เข้าเด่นหก เจาะหกสาม มาสองหกนะครับ หกสี่หนึ่ง นี่ อันนี้ก็เด่นมานะครับ ส่วนลาวสตาร์พี่ใหญ่นะครับเสียหน้าไหม อย่าบอกว่าไม่มาหมดเลยนะ อ้าวพี่ใหญ่นะครับลาวสตาร์ห้าหนึ่งแปดหนึ่งสี่ เน้นห้าครับโอ้โหตัวเน้น ห้าหนึ่งครับ เข้าเด่นแล้วนะมีไหมห้าหนึ่งโอ้เน้นเน้นเน้นตรงๆนะครับล่าง แล้วก็แปดหนึ่งสี่บนนะครับ ห้าหนึ่งอ้าวเข้าไปนะครับ <laughs> โอเคลาวสตาร์มานี่ <laughs> ดีนะ เพราะว่าหลายคนตามลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์เยอะ โอเคนะครับ ตามนี้ครับมามาดูต่อวันนี้นะครับจะมาต่อเนื่องไหมอืม ต่อเนื่องไหม มาดู เอ็กซ์ตร้าเช้านี้ก่อนนะครับสำหรับเช้านี้เอ็กซ์ตร้าเด่นไปที่ วันนี้ผมอาจจะเพิ่มตัวเลขนิดนึงนะเมื่อวานมันทำผมเสียเส้นนะต้องกันไว้ วันนี้ เอ็กซ์ตร้า เขาเด่นเจ็ดเก้านะ อ่ะ ตัวเจาะนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามนี่ เจ็ดหก เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสามเก้าหกนะ เออเมื่อวานมันหกชุดซึ่งผมข้ามไอ้ตัวนั้นไปซึ่งผมมองไม่อยู่ อือหือมันมา อ่ะ ตามนี้ครับ สามตัวนะผมเจาะไปที่ ศูนย์เจ็ดหกกับ ศูนย์เก้าหก สองเม็ดนะสองตัวนะ เอ่อ เน้นอะไรระหว่างเก้าหกกับเจ็ดหก เอ้ยเจ็ดกับเก้า ขอ ชอบทั้งสอง ชอบทั้งสองอะเน้นเจ็ดลองเก้าก็แล้วกัน เน้นเจ็ดลองเก้าก็แล้วกันนะ ตัวเน้นก็จะเป็นชุด เจ็ดหกเก้าหกครับเนี่ย เจ็ดหกเก้าหก เจ็ดสามตัวเดิมเมื่อวานมันมาแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะมันชอบมาตัวเดิมก็ได้นะ อืม เก้าหก เจ็ดสองก็มาแล้วเมื่อวาน เออมันมาหมดแล้วนะ ก็จะเหลือเจ็ดหกกับเจ็ดศูนย์นี่แหละ ส่วนเก้าที่น่าจะมาได้ก็คือเก้า เก้าสามผมชอบอยู่นะ นี่ประมาณนี้ครับผม เอ็กซ์ตร้านะส่วน hd hd วันนี้เขาเด่นไปที่ ศูนย์สามนะครับ ตัวเจาะนะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดระวังเบิ้ลสามสามด้วยนะครับ hd เบิ้ลบ่อยสามตัวนะครับ ห้า สาม เจ็ด ชุดเด่น สาม เจ็ดวันนี้เน้นสามรองศูนย์ครับ สาม เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ ห้า อ่ะตามนี้ครับ ส่วนสามัคคีสามัคคีนะ สามัคคีวันนี้เขาจะเด่นที่ สี่ ห้านะครับตัวเจาะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า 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 หก ห้า เจ็ด สามตัวนะครับ สามตัว เจ็ด สี่ ห้านะครับ เน้นสี่รองห้านะ สี่ เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด สี่ หก ลาวสตาร์พี่ใหญ่ ลาวสตาร์เด่นที่ ห้ากับแปดนะครับ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด สามตัวนะครับ แปด ห้า สอง เน้นห้ารองแปด ชุดเด่นห้า สอง ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง อ่ะตามนี้ครับสำหรับชุด เน้นลาวสตาร์นะครับโอเคก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลุ้นก่อนเลยเอ็กซ์ตร้าเช้านี้ <laughs> โชคดีนะครับ